สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนสเตเดียมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันครับหลังเที่ยงเป็นต้นไปทาง channel ใต้ทางด่วนสเตเดียม วี สอง ทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะสำหรับใต้ทางด่วนสเตเดียม วี สอง นะครับผมก็จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนเวลาอัปเดตคลิปใหม่ในทุกวันนะครับผมก็สำหรับ สองตัวเมื่อวานหน้าคลิปนะฮะก็จะมีสเกนดิยานะครับก็แพ้คาราบักนะในบ้าน ศูนย์หนึ่ง ก็หูแหว่งนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งชอบที่เรนเจอร์นะครับ เปิดบ้านชนะวิกตอเรียพาวเซน สามศูนย์ คู่นี้ได้ happy ไปเต็มๆนะครับผมอ่ะก็นั่นคือสองตัวเมื่อวานหน้าคลิปนะครับส่วนฝากนิดนึงครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ของใต้ทางด่วนสเตเดียมนะฮะสามารถเพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้ที่ บอยจิ เก้าหก เข้ามาได้เลยนะครับนะก็ฝากไปด้วยนะส่วน สองคู่หน้าคลิปในฟุตบอลวันพุธที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับวันนี้คู่แรกไปที่ฟุตบอลนอร์เวย์อเดโคริเกนเป็นลีกรองของนอร์เวย์ครับในเวลาเที่ยงคืนครับอีเกอร์ซันเจอกับลิวสตอม อีเกอร์ซันเนี่ยเป็นทีมอันดับที่ห้าครับเล่นในบ้านไปแปดเกมชนะสามเสมอสองแพ้ไปสามส่วนลิวสตอมเป็นจ่าฝูงครับเก้าเกมเยือนชนะหกเสมอสามไม่แพ้ใคร ก็คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมานะครับในนัดแรกเนี่ยนะครับลิวสตอมชนะหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ฟอร์มนัดล่าสุดนะครับอีเกอร์ซันเนี่ยเล่นในบ้านชนะออตเกแลนครับ หนึ่งศูนย์ นะฮะก็ถือว่าฟอร์มหลังๆเนี่ยก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับส่วนลิวสตอมกลับมาฟอร์มโหดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากมีช่วงหนึ่งสะดุดเสมอบ่อยอยู่นะครับแต่ว่าสี่เกมหลังสุดก็ชนะรวดทุกเกมนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยโจทย์คือลิวสตอมต้องชนะสองประตูขึ้นไปนะครับถามว่าโอกาสชนะมันเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะขาดหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ โดยรวมแล้วนะครับนะเกมเยือนเนี่ยค่อนข้างจะดุดันใช้ได้เลยนะครับ ยิงประตูได้เยอะกว่าเกมในบ้านอีกนะครับเก้าเกมเนี่ยยิงไปถึงยี่สิบสี่ประตูนะครับส่วนทางฝั่งของอีเกอร์ซันเองเนี่ยก็เสียประตูในบ้านค่อนข้างเยอะครับแปดเกมเสียไปถึงยี่สิบประตูแล้วนะครับเกมนี้เนี่ยดูแล้วยังไงทีมเยือนก็น่าจะเหนือกว่าชัดเจนนะครับโอกาสชนะเนี่ยสูงมากๆนะครับลุ้นแค่ว่าจะมีเม็ดสองเม็ดสามตามมาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับแต่เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่าจะขาดนะครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ทีมเยือนครับลิวสตอมนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบคัดเลือกรอบสามนัดแรกครับในเวลาตีสองครับนีสจะเจอกับเบนฟิก้า สำหรับเกมในคู่นี้นะครับนีสจากฝรั่งเศสครับส่วนเบนฟิก้าก็มาจากโปรตุเกสครับ ในปัจจุบันเนี่ยกำแพงจะอยู่ที่เบนฟิก้านะเป็นเบนฟิก้าเหนือกว่าอยู่นิดนึงในตอนนี้นะครับหรืออาจจะ เสมอนะครับผมก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับนิชเนี่ยก็จะมีอุ่นเครื่องนะครับนะต่อเนื่องมาห้าเกมนะครับก็ชนะได้สี่ครั้งแพ้ไปหนึ่งส่วนเบนฟิก้านะครับเพิ่งจะเล่นซุปเปอร์คัพนะโปรตุเกสกับทางด้านของลิสบอนนะครับซึ่งจบเกมเนี่ยเป็นเบนฟิก้าที่ชนะไปได้นะครับจากประตูชัยของฟาริดิชนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับ คู่นี้เนี่ยผมว่ามันสูสีนะนะครับแต่ถ้าวัดกันที่เกรดผู้เล่นจริงๆเนี่ยผมยังมองว่าเบนฟิก้าก็ค่อนข้างจะดูเหนือกว่านะครับในซีซั่นนี้เนี่ยนิชก็มีเสริมเข้ามาพอสมควรครับแต่ว่าชื่อชั้นก็อาจจะ ไม่เท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของเบนฟิก้าเนี่ยนะครับก็มีการ เปลี่ยนทีมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับนะมีการอ่าปล่อยตัวผู้เล่นออกไปเยอะนะครับแล้วก็ดึงเข้ามาใหม่ก็ค่อนข้างจะหลายตัวนะครับผมเกมนี้เนี่ยผมว่าสูสีแต่ว่าเบนฟิก้าคิดว่าไม่น่าแพ้แน่ๆนะครับก็ลุ้น ว่าจะบุกชนะได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับภาพรวมยังมองว่า เบนฟิก้าดีกว่านะครับเต็มที่คือเสมอนะครับแล้วก็มุมชนะก็ตามนั้นครับน่าจะอยู่ทีมเยือนเบนฟิก้ามากกว่าในนัดนี้ครับขอเชียร์ทีมเยือนครับคู่นี้เชียร์ไปที่เบนฟิก้านะครับนี่คือตัวเลือกที่นำมาฝากกันครับยังไงก็ลองพิจารณาเพิ่มเติมกันดูได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ขอให้ทุกท่านแฮปปี้มีความสุขเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ